กองกำลังนเรศวรในยามปกติ นอกจากปฏิบัติงานตามแผนงานป้องกันชายแดน โดยมุ่งเน้นการรักษาอธิปไตยของชาติแล้วนั้น ยุทโธปกรณ์ทางทหารยังถูกนำมาใช้ในการช่วยเหลือและบรรเทาสาธารณภัยต่างๆ เช่น การใช้เฮลิคอปเตอร์ส่งผู้ป่วยฉุกเฉิน ร่วมกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ เพื่อลดระยะเวลาในการเดินทาง ช่วยเพิ่มโอกาสในการช่วยชีวิตของผู้ป่วยได้อีกด้วย อีกทั้งความสงบสุข ความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ชายแดน ยังคงเป็นอีกภารกิจสำคัญของกองกำลังนเรศวร ที่สนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ได้แก่ การขับเคลื่อนโครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบาน อาหารปลอดภัย ตามพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อให้โรงเรียนและชุมชนในพื้นที่ห่างไกล ได้มีอาหารที่ปลอดภัยไว้รับประทาน สนับสนุนการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอากาศหนาวเย็นในฤดูหนาว สนับสนุนการช่วยเหลือประชาชนจากเหตุอุทกภัย วาตภัยในฤดูฝน สนับสนุนน้ำอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนเมื่อประสบภัยแล้ง และการสนับสนุนการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก กองกำลังนเรศวรจะมุ่งมั่นในการปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดน เพื่อดำรงไว้ซึ่งการรักษาเอกราชอธิปไตย ผลประโยชน์ของชาติ ดำรงไว้ซึ่งความผาสุกและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ดังเจตนารมณ์ของแม่ทัพภาคที่ 3 ที่ได้มอบไว้ว่า ชายแดนสงบ ยามรบมั่นใจ ผู้คนปลอดภัย ภายในมั่นคง